สวัสดีครับตื่นทันทำโกโก้ครับมากับทีมงานของโกโก้คูเมืองครับน้องรอดนะครับหลานชายของผมเองนะครับมาเยี่ยมสวนโมเดลโกโก้ ที่สวนของเพื่อนผมครับของปุ๊นะครับอยู่บ้านไหนนะ
บ้านหนองขุนพรม
นางขงพรมตำบล
หนองขุน ตำบลหนองขมาน
หนองขมาน
อำเภอคูเมือง
อำเภอคูเมืองจังหวัดบุรีรัมย์นะครับปากพิกัดอยู่ตรงนี้นะฮะบ้านหนองขุนพรมตำบลหนองขมาน นะครับแล้วก็อำเภอคูเมืองจังหวัดบุรีรัมย์ลงปลูกไป650ต้นนะครับได้กี่เดือนแล้วนะ
คนลงวันที่26 27
26 27 เดือนเมษาเอ้ยเดือน
มิถุนา
มิถุนาเนาะ วันนี้วันที่10กรกฎาคมครับก็ยังไม่ถึงเดือนนะครับยังไม่ถึงเดือนก็เดี๋ยวจะพาชมสวนนะครับชมสวนว่าหลังจากที่ปลูกไปแล้วสภาพต้นเป็นอย่างไรยังไงบ้างนะครับน้ำดีมากความชื้นดีมากครับเดี๋ยวผมให้ดูสวน นะครับ นะครับ มาดูสภาพครับที่เห็นนะฮะก็นี่คือคำระบบน้ำนะครับ650ต้นนะครับ มีต้นน้ำท่วมหลายคนบอกว่าถ้าปลูกแล้วน้ำท่วมมีปัญหาไหมอันนี้ปลูกแล้วน้ำท่วมนะครับปลูกแล้วน้ำท่วมนี่เห็นมีร่องน้ำนะฮะน้ำถ้าฝนตกนะครับเป็นร่องนะครับเห็นน้ำนะฮะ เห็นน้ำ ก็จะสภาพนี้สแลน หลายคนทำบอกว่าทำสแลน ช่วยป้องกันอะไรครับนี่ป้องกันก็คือเรื่องแดดครับแดดไม่แรงนะครับสองป้องกันอย่างมากก็คือเรื่องของหนอนเจาะต้นหนอนกินใบแมลงกินใบครับไม่มีครับเท่าที่เดินสอบเดินดูอยู่แล้วนะครับ เดินดูอยู่แล้วระบบน้ำแทบไม่ได้ใช้นะครับเดินวางระบบน้ำเรียบร้อยแต่ไม่ได้ใช้ในต้นนี้น้ำเจิ่งเลยนะครับก็แต่เป็นหลุมเนินนะครับ โกโก้ชอบน้ำแต่ว่าต้องปลูกให้ได้ตอนที่หลังน้ำมาแล้วนะครับก่อนน้ำมาแล้วนะครับ นะถ่ายทำคลิปยาวๆ650ต้นนะครับ ก็จะสลัมทำสแลนประมาณนี้คือตัดซื้อสแลนมาหน้า2ตัดตามขวางเพื่อนตัดอยู่ที่70เซนนะครับแล้วก็ทำยกเสาขึ้นไว้เหนือพื้นนะครับสภาพ หลายต้นกำลังแตกยอดใหม่นะครับลงปลูกยังไม่ถึงเดือนนะครับเนี่ยแตกยอดใหม่แล้วนะครับ นี่ครับก็จะมี รอยใบไหม้บ้างแต่ไม่มีปัญหาเพราะแตกยอดใหม่มีเพี้ยแป้งก่อยอดบ้างนะครับ น้ำส้มควันไม้ช่วยได้นะครับ นี่ครับกำลังสวยครับแตกยอดขึ้นมาครับ
ลุงมาไทย แมงกิน
ต้นไหนครับโดน
แสลมมาทันนะ
คุมสแลนไม่ทันแล้วเกิดแมลงกินใบนะครับ อันนี้ก็ยอดแตกยอด เริ่มแตกยอดแล้วครับ โกโก้โมเดลนะครับวางแผนว่าจะเอากล้วยปลูกแซมนะครับ มันจะเอากล้วยมะลิอ่องหรือว่า กล้วย ปากช่อง50นะครับซึ่งมีประกันราคารับซื้อกิโลละ5 บาทหน้าสวนนะครับ ยกเครือนะครับตัวไหนรอด นี่ก็แตกยอดใหม่นะครับเนี่ยน้ำดีมาก
แม่น สองต้น
โอ้ยแมงแค่นี้ไม่มีปัญหาครับนี่มันกำลังแตกยอดใหม่ครับ เดี๋ยวตกใจนะ แมงแค่นี้กินยอดไม่มีปัญหาครับ ข้างพื้นที่ก็จะทำนานะครับเป็นที่ลุ่มนะครับ ทางน้องชายของเพื่อนผมเนี่ยของคุณปูเนี่ยนะครับเขาก็มีประสบการณ์ในเรื่องของการปลูกทุเรียนจะเห็นสวนทุเรียนที่ฝั่งตรงโน้นอยู่ไกล ปลายสวนนะครับ ทำทุเรียนมานะครับแต่ว่าสภาพดินตรงนี้มันไม่เหมาะกับการปลูกทุเรียนก็เลยไม่กล้าปลูกก็เลยเอาโกโก้มาปลูกครับ แถวอาจจะไม่ตรงบ้างนะครับปักแนวนะฮะ เพราะตัวนี้เป็นการปลูกเอายางพาราออกนะครับ ก็จะเห็นตอยางอยู่ ต้นนี้น่าจะมีปัญหานิดหน่อยแต่กำลังจะแตกยอดใหม่นะครับเห็นยอดใหม่อยู่นะครับ แตกยอดกันทั้งนั้นนะฮะสแลนแคบเกินไปหรือใช้ถุงปุ๋ยมันก็จะมีปัญหาต่อใบนะครับใบอบนะครับ จริงๆอยากจะไลฟ์สดแต่ว่าตอนนี้สัญญาณไม่ค่อยดีนะครับไลฟ์สดมาสภาพมันก็จะไม่ชัดเจน ขอถ่ายทำคลิปยาวๆตอนนี้เจ้าของสวนไม่อยู่แต่ก็จะมานะครับ ใช้อะไรครับตรงนู้นก็คือที่เห็นบ่ออยู่ตรงนู้นสระตรงนู้นก็คือใช้ บ่อพักน้ำนะฮะเดี๋ยวเดินไปดูดีกว่านะครับ บ่อพักน้ำ แถบเส้นส้มสีนะครับถ้าใครใช้ท่อ PE สีนี้นะครับไม่ใช่สีส้มนะครับก็ยังใช้ได้นะครับไม่ใช่สีขาวนะครับไม่แตกกรอบนะ หลานชายผมจบเคมีครับวันนี้พามาเยี่ยมสวนด้วยครับ <laughs> ไม่ต้องยิ้มแบบแย่ๆ นะครับ วันนี้มันพักมานะครับ รวมญาตินะครับเชิญมาจะ บอกให้กลับมาบ้านนะมาคุยกันการเตรียมแผนอนาคตสำหรับ ธุรกิจครอบครัวนะฮะ ฝ่ายเคมีจบเคมีอยู่ ขึ้นไปบ่อนี้นะครับ อันนี้ปลูก ต้นอะไรนี่ อะโวคาโดแน่นอนผมดูนะครับไม่รอด แน่นอนครับเนี่ย ต้องลุ้นกันว่ามันจะแตกยอดใหม่ไหมน่าจะมีผลต่อรากนะครับ อันนี้คือบ่อเห็นนี่น้ำไหลอยู่นะไหมฮะ ซูมไป นะฮะ คือใช้พลังงานแสงอาทิตย์ พลังงานแสงอาทิตย์ปั๊มน้ำลงมาบ่อพัก นะครับ ปั๊มบาดาลนะครับอันนี้บ่อบาดาลนะครับ น้ำใสมากนะครับ ใช้เครื่องปั๊มนะครับใช้แผงโซลาร์เซลล์2แผง คือทำงานก็ต่อเมื่อมีแสงอาทิตย์นะครับไม่มีแบตเตอรี่ปั๊มดูดน้ำ นะครับ ดูดน้ำนี้นะครับ ลงมาสู่ บ่อพัก รอด แล้วไอ้ตัวปั๊มไอ้ที่เข้าระบบอยู่ตรงไหน ปั๊มอยู่ในเก็บนี่นะครับ ที่คุณทีมงานของคุณลุย หรือของคุณสุภจักรนะครับ มาทำงานให้นะครับวันนั้นนะครับ มาออกแบบวางแผนให้วาล์วนะครับ อยู่นี้นะฮะเห็นไหมฮะเครื่องอยู่ในนี้เก็บไว้อย่างดีไม่เก็บไว้เดี๋ยวมีคนมาแอบขโมยนะครับ นั่นนะครับ เครื่องเก็บไว้เรียบร้อยสร้างทับเรียบร้อยนะครับ เป็นเครื่อง สูบน้ำด้วยไฟฟ้านะครับ พลังงานแสงอาทิตย์ไม่พอนะครับ สูบน้ำตรงนี้นะครับ ออกไปที่ ตัว ปั๊ม ดันออกไปสู่ระบบเมน สวนนะครับ แล้วก็แยกไปตามเมนนะครับ นี่ ปั๊มสองแรงนะครับ ปั๊มสองแรงเข้าไปเป็นโซนเนาะ นะฮะเป็นโซน เดินดูโดยรวมนะครับ ก็ ต้นเสมอกันดีไม่มีปัญหา เดี๋ยวรอสัมภาษณ์ทางเจ้าของสวนว่าหลังจากที่ปลูกไปแล้วเจอปัญหาอะไรยังไงบ้างนะครับ กำลังสวยเลยครับ โอเคก่อนนะครับ เดี๋ยวจะทดสอบระบบน้ำนะครับ คือหัวกะโหลกไม่เก็บน้ำนะครับ ก็เลยต้องใช้ตัว ดูดน้ำเข้าไปที่ ปั๊มนะครับนี่คือเติมน้ำตรงนี้นะฮะ นะครับ เติมน้ำเข้าไปนะครับ ในปั๊มนะครับพอก็จะเปิดรันระบบนะครับ เปิดน้ำเข้าไปแล้วนะครับ เติมน้ำเข้าไป เสียงน้ำไหลลงไปนะครับ ในปั๊มนะครับ สองแรงนะครับ ปั๊มตัวนี้สองแรงใช้พื้นที่ใช้จำนวนต้นทั้งหมด700ต้นได้นะครับถ้าหัวแยกไป700ต้นจะแบ่ง4เมนใช่ไหม
จ้ะ
4เมนแล้วกับปรับเป็นเมนเป็นเมนตอนนี้คือตัวกรองนะครับ กรอง ควันเข้าไปในระบบนะฮะ เต็มแล้วนะครับ เต็มแล้วใช่ไหม
เต็มแล้วก็ปิด
ปิดเต็มแล้วก็ปิดครับ คือทาง ทีม วางระบบน้ำก็จะสอนให้ทำง่ายๆครับ นะครับ นี่คือท่อ นี่คือบอกว่าปรับไอ้น้ำบาดาลนะครับ น้ำบาดาลที่ ใช้พลังงานแสงอาทิตย์นะฮะนั่นนะครับ ปั๊มเข้าไป อ้าวไปละ ดังกระหึ่มนะครับ ปั๊มเข้าไปครับ โดยไม่ต้องปั๊มโดยตรงนะครับ ดูดน้ำจากโน่นนะฮะ สระนะครับ ก็คือบ่อพักน้ำนะครับ เข้าสู่ระบบไปดูครับว่าวงสวิงของหัวฉีดแบบมินิสปริงเกอร์ หลายๆคนบอกว่าเอ้ยมันไม่ลงโคลนมันกระจายยังไงนะครับ ไปดูครับหัวฉีดมันไปกันไงครับ เมนอยู่ตรงไหน เอาอย่างนี้ยังไม่เห็นอยู่ตรงไหนสับผิดหรือเปล่า ด้านไหนด้านไหนรอด
ด้านนี้ด้านนี้
แป๊บนึงนะครับพอดีปรับเมนผิดนะครับ คือ ทางทีมโคกเมืองต้องมาช่วยควบคุมตรงนี้ด้วยนะครับเพราะเราต้องการติดตามนะครับโมเดลตัวนี้นะครับเพื่อที่นำไปใช้ใน หลายๆพื้นที่ที่ใกล้เคียงกันนะครับมีการจัดการใกล้เคียงกันนะครับ ก็สามารถที่เอาตัวนี้ไปใช้ได้เลยนะครับ เมื่อกี้กรอกน้ำไม่เต็มนะครับ ไม่เต็มวาล์วทำให้ออกมากระโหลกไม่นั่นนะครับ ปั๊มแล้ว ปรับเมนถูกไหม
ไปแล้วน้ำไปแล้ว
น้ำไปแล้วเสียงมาแล้วครับเอาละครับน้ำเริ่มมาแล้วครับ นี่คือเมนเดียวนะครับปล่อยเมนเดียว กล้องผมจะชัดหรือเปล่าอยู่ที่ ให้ดูนะครับ อันนี้คือมันจะฉีดลงใบนะครับมันก็ลงโคนนะครับ เนี่ยฮะ ก็เป็นปีกนะครับเป็นปีก เป็นปีกนะฮะเห็นนะครับผมพยายามต่อเมนนะครับ ปึ๊บนะฮะ ก็จะไหลลงประมาณนี้ครับ เจ้าของบอกว่าชุ่มนะฮะ เปิดกี่นาทีต่อรอบ
อันนี้ยังน้อยอยู่ก็เปิด 20-30 นาทีก็พอ
20-30 นาทีโอ้ถึงเยอะว่าเยอะนะ เยอะนะครับก็จะลงที่โคนต้นอยู่นะครับดูนะฮะ ดูรอบโคนนะครับก็จะเป็นแอ่งนะครับรอบโคน อันนี้เป็นการสาธิตนะครับ การให้น้ำนะฮะ ก็จะเห็นนะครับก็สแลนก็จะเป็นตัวช่วยอย่างหนึ่งก็คือว่า น้ำตีรอบออกไปก็ลงมาที่โคนนะฮะ นะ ตักลงนะครับนี่ฮะ ก็ได้นะครับ การให้น้ำเนี่ยนะครับก็จะให้ช่วงเช้านะครับก่อนแดดสายนะครับช่วงเย็นไม่เหมาะนะครับเพราะเชื้อราจะเข้านะครับ นะครับ ระบบน้ำ นะครับเห็นไหมฮะเห็นสเปรย์น้ำอยู่นะครับ ก็สแลนก็จะช่วยตีกรอบลงนิดนึงครับลงมาสู่โคลนต้นนะครับ นะครับ ประมาณนี้ทำไมถึงต้องทำให้เป็นหลุมเนินหลุมรอบเนี่ยครับเป็นเขื่อนรอบก็เพราะเหตุผลนี้นะฮะ น้ำก็จะขังโดยรอบครับ นะครับทำให้น้ำเนี่ยนะครับให้โกโก้มีน้ำใช้นะครับรอบหลุมรอบโคนนะฮะเรียกว่าเขื่อนน้อยนะครับเป็นหลุมเนินๆนิดๆนะครับ การเตรียมหลุมประมาณนี้นะครับ นี่ นะครับสแลนช่วยได้เยอะเลยครับเพราะว่ามันทำให้วงสวิงของ ตัว น้ำหยดตัวนี้นะครับมินิสปริงเกอร์ไม่ใช่น้ำหยดนะฮะมินิสปริงเกอร์นั้นตีวงนะครับ ลงมานะครับจะทำให้เป็นเขื่อน นะครับรากก็จะกระจายออกไปตามนี้นะครับ
ควบคุมระยะการกระจายของน้ำ
โอเคครับคือ หลายคนเริ่มต้นด้วยน้ำหยดต่อไปมันคือน้ำมันไม่เพียงพอครับผมบอกเลยนะถ้ามีน้ำดีนะครับก็ใช้มินิสปริงเกอร์เลยนะครับ จะเป็นแบบปีกผีเสื้อหรือจะเป็นแบบ แบบนี้ก็ได้ที่เห็นอยู่นี่นะครับ เป็นแบบปีกล่มนะครับนะฮะก็ได้นะครับ สแลนช่วยได้เยอะเลยนะครับ เพราะว่าเนี่ยจะทำให้ ลงมารอบเขื่อนเลยครับ ระยะหลุมปลูกก็คือขุดหลุมลงไปมันเป็นดินร่วนนะครับ ก็คือรอบหลุมเนี่ยนะฮะก็ประมาณ50 คูณ 50ได้อยู่นะครับ50 50สแลนก็ได้ช่วยนะครับ เห็นไหมฮะตัวหยดน้ำก็จะหยดเป็นลงไปในเขื่อนพอดีขังอยู่รอบเขื่อนนะครับ น้ำชุ่มอยู่รอบเขื่อนนะครับ ไม่ตายครับแบบนี้นะครับยังไงก็ไม่ตายครับ ให้ดูได้เลยครับ อาจจะมีหลุดหัวบ้างนะครับเนี่ยครับปักหัวไม่ดีก็จะหลุดบ้างนะครับ กระจายวง ครับ ลมพัดลมนะครับอ้าวหัวพุ่งหลุดเลยรอดช่วยหน่อย รอด กดแสดงนะครับ หัวหลุดเลย โน่น เนี่ย เห็นไหมทุกอย่างมันมีอะไรเกิดขึ้นได้ สวยครับ ลงรอบเขื่อนรอบน้ำนะครับเขื่อนรอบ นี่คือหลุมปลูกที่เหมาะสมครับเหมาะหลุมปลูกที่ดีครับเนี่ยเห็นไหมเขื่อนของครับฝนตกลงมาก็จะเป็นเขื่อนน้อยอยู่อย่างเงี้ยครับมันก็ไม่ท่วมโคนรากนะครับแต่ไม่ถึงเป็นหลุมลึกนะครับ กำลังพอดีนะครับ สวยสวยสวยครับ ชอบครับชอบชอบชอบ ชอบมากครับ เห็นไหมฮะสแลน 50% ก็คือไม่หนาเกินนะครับคือบางที่สุดแล้วนะฮะ 50% นะครับ สีเขียวก็สวยนะครับ แต่ว่า เนื่องจากหาซื้อสีเขียวไม่ได้แล้วใช้สีดำนะครับ หลายคนบอกว่าสีดำมันดูดแสง ก็ไม่ถึงกับดูดมากนะครับนะฮะ
ตอนนี้ก็แค่นี้ขาย
สีเขียวไม่ค่อยมีหายากก็ใช้สีดำได้นะครับ บางที่สีเขียวราคาถูกกว่าสีดำก็มีนะครับ ใช้เป็นที่สีเขียวก็ได้นะครับ สวยครับสวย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  แบ่งเป็น4โซนไปดูวาล์วปรับนะครับ เมื่อกี้ไม่ได้ถ่ายให้ดูนะครับ การปรับวาล์วนะครับ ก็จะมาเดินแยกวาล์วนะครับ เปิดปั๊มมานะฮะจับเวลานะครับ ต่อไปจะเป็นระบบอัตโนมัติรอให้การให้ไฟฟ้าเข้ามาก่อนนะครับ ไฟฟ้าแบบ15เฟส15แอมป์เข้ามาก่อนนะครับ ตอนนี้ทำเรื่องขออยู่แต่เครื่องหม้อยังไม่มานะฮะ แบบแยกเป็น4เฟสนะครับ ตอนนี้เปิด2นะฮะ เปิดทีละ2เลยนะครับ นี่ฮะ เปิดวาล์ว นะครับ วาล์วทีละ2ก็คือปีกนี้ ทีละ2เลยใช่ไหม
ใช่ฝั่งละสองแบ่งเป็นสอง
ฝั่งละ 2เลยครั้งละ นี่นะฮะ2เนี่ยครับจะน้ำแรงน้ำได้อยู่2แรงปั๊ม2แรงเนาะ
จ้ะ
ไอ้กี่ต้นออกไปเนี่ย แถวเนี้ย
แบ่งครึ่งเลยประมาณ350น่ะ
350
แบ่งครึ่ง
มาถึงฝั่งละ250 310เมตรนี้เท่าไหร่
ใช่
มานี้300เหรอ
ไม่ยาวไปเลยเนี่ย
ไม่ถึงมันต้องเป็นปีกออกข้างนี้เห็นปีกนี้ไหม แถวเนี้ยจะถึงเนี่ยไปกี่ต้น1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11ประมาณ15ต้น15ต้นก็ 15 3 45ประมาณ 5-60 ต้น 5-60 แถวได้นะครับก็ประมาณกันครับปีกออกไปนะฮะ
ใช่ก็แบ่งนี่ไง 350ก็
เมนแยกนะครับยังต่อวาล์วไว้เผื่อที่จะแยกขยายในอนาคตด้วยนะครับ
อันนั้นเป็นล้างท่อ
อ๋อล้างท่อปล่อยน้ำล้างท่อนะครับอันนี้ยังต่อเมนไว้ต่อเพื่อที่จะไปนี่น้ำล้างท่อในตรงนี้เหมือนกัน
ใช่ น้ำล้างท่อตรงนี้ตรงนั้นแล้วก็ตรงโน้น
โอเค เนี่ยฮะ
รถสองฝั่ง
ปรึกษาได้นะครับโทรมาหาผมก็ได้ครับ 0652545946 นะครับ 0650545946 นะครับ ได้ยินผมไหมเอ่ยเมื่อกี้ไม่ได้จับไมค์ดังกกแกกกแกกแล้วนะครับ นะฮะ แยกเป็นเมนตอนนี้ก็ปิดวาล์วด้านนี้ฮะด้านขวานะครับน้ำก็จะไม่ออกด้านนี้นะครับ แต่ปล่อยด้านนี้ออกไปครับ เนี่ยครับเนื่องจากการทำหลุมแบบนี้ทำให้มีเขื่อนเก็บน้ำนะครับนะเป็นแอ่งอยู่นะครับน้ำก็จะไม่ไหลทิ้งลงไปบ่าทิ้งนะครับ แค่นี้ก็โอเคแล้ว ความชื้นมันได้นะฮะเนี่ยนะครับ ก็โอเคแล้วครับ
เดี๋ยวไปปิดน้ำก่อนด้วย
โอเคครับขอบคุณแม่เลี้ยงมากครับแม่เลี้ยงปูครับ <laughs> ก็ขอจบในเรื่องการทำคลิปตรงนี้ไว้ก่อนนะครับสวัสดีครับ อันนี้คือจะให้เห็นต้นโตที่เอาใส่กระถางคือกระถางที่บ้านที่ตั้งไว้นะฮะกระถางเอามาตัดปลูกนะครับ แถมมาให้2ต้นในกระถางนี้ก็ตัดก้นปลูกนะครับต้นลำต้นใหญ่ลงปลูกแล้วนะครับก็จะโตก่อนเพื่อนนะครับ นะฮะ มันก็จะโตพุ่งเร็วนะครับ แต่ต้องตัดรากแก้วไม่เป็นนะครับโตสวยนะครับต้นนี้จะเป็นต้นโชว์เลยครับ
ประมาณ5 เดือน
5 เดือนแล้วเนาะต้นในกระถาง ถ้าเพาะในกระถางหรือสามารถทำต้นกล้าถุงเพาะใหญ่มันก็จะไม่มีปัญหา แต่มาดูทดลองใช้ปุ๋ยนะครับของ ปุ๋ยอินทรีย์นะครับทางทีมของคุณโสภิตส่งมาให้ดูนะครับ หลานชายเป็นการทดสอบนะครับตั้งแต่ต้นนี้เลยใช่ไหม นะครับลองก้นหลุมผสมลองก้นหลุมนะครับ ก็ยังพิสูจน์ความแตกต่างยังไม่ได้ชัดเจนเท่าไหร่นะครับ อ๋อ ก็มีเห็นต้นนี้ที่เห็นเด่นชัดกว่าเพื่อนหน่อยก็คือแตกยอดใบมันใบเป็นมันครับ ใบใหญ่ใบเป็นมันนะครับความทนทานต่อ แสงแดดอะไรต่างๆก็โอเคอยู่ นะครับคุณโสภิตครับผมถ่ายทำให้ดูนั่นนะฮะ นะครับ ทั้งหมดกี่ต้นครับ
20 ต้น
20 ต้นนะ โอ้ก็โอเคอยู่ครับแตกยอดดีครับ แตกยอดดีเนี่ยยอดใหม่แตกมาแล้วครับ แตกยอดใหม่แล้วมันเจ้าของสวนมาแล้วครับด้านนู้นครับ แตกยอดดีอยู่นะครับ ตั้งแต่ยอดดีอยู่นะคุณโสภิตครับ เพื่อนสาวผมเองครับ มา ไม่ใช่เพื่อนสาวครับตอนนี้ก็คือเป็นแม่ไม้แล้วครับ <laughs> เพราะว่าแฟนเพิ่งเสียชีวิตไปนะครับ นี่ดูแลสวนให้น้องชายนะครับ20 ต้นนะฮะ ก็กำลังสวยนะครับคุณโสภิตครับผมถ่ายทำให้ดู นะฮะ โอ้กำลังสวยครับ แตกยอดนะครับนี่คือการใช้ปุ๋ยของทางคุณโสภิตทดลองให้ทดลองปลูกนะครับผสมดินปลูกนะครับ ผสมดินรองก้นหลุมเนาะ20 ต้นถึงนี่ใช่ไหม นะครับ
ดินปูนนั่นนะ
ถึงหมดเลย
เปรียบกับ
อ๋อถุงดำก็โอเคครับถุงโสภิตครับโอเคนะครับอ้าว ทางอีสานเขาเรียกไม่รู้เรียกอะไรแต่ถ้าเป็นทางเหนือเขาเรียกแม่เลี้ยง แม่เลี้ยงปุ๊ว่าไงบ้างหลังจากที่ปลูกไปวันที่26 เดือนที่แล้วเดือนมิถุนายน
แตกยอดดีด้วยค่ะ
แต่ยอดดีเนาะไม่มีปัญหาอะไรเนาะ
มีอยู่นิดนึงมันเริ่มเพี้ยลงเพี้ยขาวนิดนิด
เพี้ยแป้งเนาะ
เพี้ยแป้ง
น้ำส้มควันไม้มีไหม
ว่าจะเอายาสูบใส่
ยาสูบน้ำส้มควันไม้ก็ได้น้ำส้มสายชูผสมกับน้ำยาล้างจานก็ได้ตัวจับใบนะ
ตอนนี้ปัญหาคือหญ้านี่จะทำยังไงนี่
หญ้าไม่เป็นไรครับปู่ไม่เสียใจครับ <laughs> มันไม่ได้เป็นผลกระทบก็คือใช้ตัดเอาจ้างคนตัดเอาไม่มีปัญหาครับแต่ระมัดระวังเหมือนที่คุณลุยบอกก็คือว่า สาย ใช้สายเอ็นตัดเอาเนาะหญ้าพวกนี้ครับตัดให้มันนั่นไปไม่มีปัญหาครับมันไม่ได้ว่าดูรกรุงรังครับสวน ทุเรียนเขายังรกกว่านี้เลยก็ยังไม่สนใจเลยนะครับ
เดี๋ยวจะช่วย
ไม่มีปัญหาดินร่วนซุยดีนะครับ
นี่มันแตกยอดรอบสองแล้วนั่นนี่
อ๋อแต่ยอดรอบสองแล้วเหรอ
แต่รอบแรกมันอันน้อยๆเนี่ยอันนี้
สวยสวยสวยครับ ก็จะไม่มีปัญหาเท่าไหร่เตรียมหลุมใส่ผสมดินปลูกดีอยู่แล้วนะครับทีมปลูกก็คือทีมโกโก้คูเมืองเพราะว่าเราทำต้องการเป็นโมเดลแล้วต้นนี้ล่ะมันเป็นเกิดอะไรขึ้น
ต้นนี้มัน
มันยกตัวนี้สูงเกินไปมั้งยกสแลนสูง
ไม่แน่ใจ อาจจะ
ยกสแลนสูงนะครับแล้วก็มันอาจจะบินเป็นระนาบแล้วขึ้นมาได้เนาะเอาสแลนลงไปหน่อยครับ แล้วเสาสแลนก็ไม่ได้ตอกแน่นเนาะ เอียงเอียงเอาลงไปไม่เป็นปัญหาครับไม่ถึงว่า ไม่เหลือใบเลยไม่ใช่นะครับเนี่ยเหลือใบอย่างนี้ก็ยังเติบโตได้กำลังแตกยอดใหม่อยู่
แมงมันเข้าได้
ครับ
เพิ่นมัดบ่เบิดได้นี่บางคนก็
สูงหมด
จ้าง
มัดง่ายแล้วก็มัดไม่ทุกอัน
ครับ
สวัสดีครับ
มันสูงเกินไปยอดตัวนี้มีปัญหานิดนึงเดี๋ยวขอเอาออก อึบอึบอึบ กำลังแตกยอดใหม่ขึ้นหลายฉัดครับก็เสมอกันดีนะฮะ ผสมแรงก้นหลุม ทาง ไอ้ปุ๊เดี๋ยวถ้าได้เข้าไปบ้านไปเอาตัวนั้นมาผสมเด้อ ผสมฉีดไอ้ตัว ทางคุณ สุภจักรแจ้งมาละเอาส่งมาให้ละ เนาะลืมติดมา รีบเกินไป เดี๋ยวเขาได้เข้าไปบ้านไปเอาอยู่บ้านนั้นนะ มาผสมฉีด แล้วใส่ผสมในระบบน้ำ วันนั้นที่ทางคุณลุยมานะได้แนะนำไหมวิธีการเอาผสมเข้าไปในระบบอ่ะ ฮะปุ๊
ฮะ
ผสมเข้ามาในระบบอ่ะ
ก็บอกให้เทลงสระเลยแล้ว
เทลงสระเหรอ
จ้ะ
โอ้สระเริ่มเทิมเลยนะน้ำกระดูดเข้าประจอดตลอดเอาไงก็มีหัวฉีดก็ใช้ฉีดก่อนเนาะฉีดรอบดินรอบโคนเนาะไม่ต้องโดนใบ เป็นการปรุงดินเข้าไปครับก็จะเป็นการเก็บข้อมูลเพื่อเป็นสวนโมเดลโอ้ปูต้นนี้เป็นอะไรเนี่ย ต้นนี้เป็นต้นสูงพิเศษแล้วมันโดนไอ้สแลนมันลงตามลงแบบไม่นั่นเนาะโดนใบไหม้แต่มันก็แตกยอดใหม่ครับ
ค่ะอันนี้ไม่
จับสแลนใหม่ครับ
อันนี้
ดูระนาบสแลนนะฮะ
มันน่าจะลม บอมือวานลมแห้งอีหลี วันก่อนนะโอเคอยู่แต่มือวานนะลมแห้งเลยอ่ะ
ผมกลั วคือลมมาด้านไหนลมเวลาลมหน้าฤดูลมอ่ะมาด้านไหน ฤดูลมไอ้ลม
นี่ตีมาด้าน นี้
พายุ
อยู่บ้านมันตีมาด้านนี้ทางนี้มันก็น่าจะทางเดียวกันนะ
หมายถึง
หน้าต่างเปิดเปิงหมดเลย
ฤดูแล้งอะนะ
เออ
เราจะทำแนวกันชนยังไงเนี่ย แต่มันเป็นป่ารอบนะครับป่ายางพารารอบเลยแถบนี้นะฮะแต่มันโล่งอยู่ตรงจุดมุมนี้นะครับ
ลงเยอะ
เดี๋ยวก็ต้องดูหน้า หนาวมันลมแรงไหมปุ๊
ลมมาแห้งดอกหน้าหนาว ไม่แรงหรอก
อันนี้เป็นสแลนแบบจุ่มหากันนะครับอีสานเขาเรียกจุ่มนะครับ
มันฝนตกหนักแล้วก็มีลมด้วย
ที่นี่ฝนตกหนักแต่ที่บ้านแล้งมากนะครับห่างกันไม่กี่กิโลนะครับเพราะนั้นร่องฝนแต่ละพื้นที่ไม่เหมือนกันนะครับ โอ้กำลังแตกยอดใหม่สวยครับ คุณโป๊ะ เดี๋ยวฝากหน่อยเพราะที่ทาง ผมเถ่ายทาง มือถือ ฝากว่าถ้าจะมาเยี่ยมชมสวนติดต่อได้ไหม
ได้ค่ะ
เบอร์โทรเลยค่ะ
062
ครับ
985
ครับ
3696
ครับควรโทรมานัดหมายก่อนนะ
ใช่ค่ะ
เพราะว่างานธุรกิจเยอะ นะครับนำกิจกรรมทางสังคมเยอะนะครับแม่เลี้ยงปูเนี่ยนะฮะ ขอโทรเบอร์โทรอีกครั้งหนึ่งครับ
062
ครับ
985
ครับ
3696 ค่ะ
3696ที่บ้าน
ที่บ้านหนองขุนพรหม
ตำบล
ปะเคียบ
ตกลงน้องขมาลึกปะเคียบ
ปะเคียบ
นะ
ปะเคียบ ตำบลปะเคียบแต่ว่า
ปะเคียบ ปะเคียบ
เวลาเรา search ใน Google มันจะเป็นขึ้นเป็นตำบลหนองขมานซึ่งเป็นอันเก่าเก่ากึกหนุ่น
ที่นี่ปักหมุดยังไม่ได้เนาะ
ใช่
เดี๋ยวจะพยายามปักหมุดเพื่อขึ้นในระบบ Google Map ให้ได้เนาะ
อ่า
โอเคครับบ้านหนองคุณพรมก็แล้วกันนะครับคนแถบนี้ก็จะรู้ครับ
รู้แต่ถ้าหาโรงเรียนของคุณพรมหรือหาอะไรเนี่ยบ้านของคุณพรมก็เจอ
หนองคุณพรม โรงเรียนหนองคุณพรม
ใช่แต่ถ้าหาตรงจุดนี้เนี่ยมันจะไม่เจอมันจะเป็นตำบลหนองขมาน
โอเคครับยังไงก็ถ้าติดต่อคุณปุ๊ได้แล้วให้แชร์พิกัดไปทางไลน์ได้นะครับ ว่ามาตรงไหนนะครับเส้นทางค่อนข้างจะเข้ามาลำบากอยู่นะครับเดี๋ยวจะให้ทางอบต.
ไม่ปีนี้เขาจะทำถนนแล้ว
โอ้ปีนี้ทำถนนแล้วนะครับปีนี้กลางปีแล้วนะครับท่านอบต.นะครับรีบมาทำ <laughs> นะครับให้ทางเข้าบ้านเข้าสวนได้ดีๆหน่อยนะครับ
ไม่ไปทางเข้าสวนทางเข้าบ้านตรงนั้นน่ะเขา
ต่อไปก็จะได้เป็นแหล่งท่องเที่ยวแห่งหนึ่งของ อำเภอคูเมืองจังหวัดบุรีรัมย์นะครับมาชมสวนโกโก้แล้วจะมีโมเดลหลายๆอย่างในแถบนี้นะครับได้ชมด้วยนะครับ ก็ฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe นะครับกดติดตามนะครับ ด้วยนะครับอ้าว พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ สวัสดีหน่อยแม่เลี้ยง
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย